เจริญกุศลอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ทำบุญในที่ส่วนกุศลให้เขา นะเจ้าปูปลาหอยเอ๋ยนะข้าทำไปด้วยความไม่รู้นะ ก็รับส่วนบุญไปนะและความจริงแล้ว มันไม่ใช่เรานะโยม มันเป็นอวิชชา ตอนเด็กๆอ่ะอวิชชาเยอะไม่ใช่เราหรอก
โยน
ใช่ไหม
โยนให้วิชารับบาปไป
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดถึงแล้ว
อ๋อไม่ให้คิดถึง
ไม่ต้องไปคิดถึงแล้วเพราะไม่ใช่เราไง
เพราะความไม่รู้ด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นไปเดือดร้อนใจมันกลายเป็นกุกุจจะนะ
อ๋อ
กลายเป็นความเดือดร้อนใจมันจะกลายเป็นพหุลกรรมเลยแหละ
มันมาอยู่ในใจ
เป็นพหุลกรรมเพราะนั้นกรรมชั่วไม่ต้องไปคิดถึงอีกถ้าคิดถึงก็ต้องคิดด้วยความแยบคายว่าโอ้มันเกิดจากอวิชชามันเผลอทำไปแล้วต่อไปนี้เราจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วนี่คือโทษของอวิชชาความไม่รู้
เสมอ
ต้องมีความคิดโดยแยบคายคิดถึงด้วยความแยบคายได้เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้เรามีความละอายให้เรามีความเกรงกลัวแต่ถ้าคิดแล้วไม่แยบคายไม่ต้องไปคิดโยมคิดแล้วเดือดร้อนใจนะคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาไหว้พระเจดีย์ดีกว่า
อาจารย์คะแล้วอย่างอาชีพที่ขายหวยลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาชีพนี้ก็เป็นอกุศลนะคะทำ
เป็นอกุศลแต่มันยังไม่ล่วงอกุศลกรรมบถหรอก
ไม่ร่วงนะคะ
ยังไม่ล่วง นะแต่ว่ามันก็ไปทำให้คนเขาเป็นอบายมุขอ่ะ แทนที่เขาจะขยันทำมากินเขาก็มารอรุ้นดินะวันต้นเดือนกลางเดือน นะมารอรุ้นอยู่นี่แหละไอ้ตัวเองก็เป็นปัจจัยให้คนอื่นเขาเนี่ยรอรุ้น
กรรมนี้คือรอให้ผลใช่ไหมคะถ้าการที่เราขายลอตเตอรี่
อ๋ออันนี้ยังไม่ให้ผลแต่ว่ามันจะทำให้กุศลไม่เจริญ นะโยมลองไป
ถ้าเกิดเขามาซื้อเราเองล่ะคะ
สืบถาม ว่ายังไงนะ
เขามาซื้อเราเองเราไม่ได้ไปขายนี่คะเขามาซื้อเราเอง
ก็เราก็เป็นปัจจัยนี่แหละโยมต้องไปถามว่าคนขายลอตเตอรี่ส่วนใหญ่เขาไหว้พระสวดมนต์เขาศึกษาธรรมะกันหรือเปล่า
สวดมนต์ไหว้พระ
มะ ส่วนใหญ่
สวดมนต์ไหว้พระ
สวดมนต์ไหว้พระได้นะ
แล้ว
แต่มันก็จะ มีอกุศลนะเราก็อยากให้คนอื่นเข้ามาซื้อแหละมีโลภะเยอะ นะแล้วก็ทำให้คนเขา
เอาแล้วอย่างหนูเนี่ยคะ
มึนเมา ว่าไงนะ
อย่างหนูนี่ล่ะคะ
ทำไมอ่ะ
เวลาคนส่งลิงก์มาให้ดูหรือเพจอะไรมาให้ดูโอ้โหอาหารร้านนี้น่าทานจัง หนูก็จะไปบอกกลุ่มหนูว่า ไว้ต้องไปโดน
มันจะไปกินกัน
เอาใหม่ดีกว่านะโยม การที่เราไปติดในรสอาหารเนี่ยนะไม่ดีเลย เพราะว่าถ้าเราติดในรสอาหารมากๆแล้วเกิดก่อนตายนะโยมเราไปคิดถึงอาหารน่ะโอ้โหร้านนั้นก็ยังไม่ไปกินร้านนี้ก็ยังไม่ไปกิน
นึกถึง
โอ้โหไม่หมกมุ่นขนาดนั้นค่ะ
นะ อ้าวก็เราทำไมไม่หมกมุ่นน่ะพอเขาแชร์มาปุ๊บเราก็ต้องแชร์ต่อแล้ว แสดงว่าเราสนใจดิถ้าเกิดเราไม่สนใจเราก็ต้องไม่เอา
หมายความว่าที่หนูแชร์เนี่ยหมายความว่าถ้ามีโอกาสผ่านไปเมืองนี้
เอ อ
จังหวัดนี้ตำบลนี้ไปโดนกันนะ
ต้อง อะไรอย่างงี้นะ
โยมก็เอาใหม่ว่าอาหารเนี่ยเป็นเพียงกินให้มันร่างกายอยู่ได้เพื่อจะทำความดี ถ้าได้กินของดีก็เป็นกุศลวิบากถ้ากินสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นอกุศลวิบากเพราะฉะนั้นกินเพื่อให้มีอายุยืนอยู่ได้เท่านั้น
โอเค
ไม่ต้องไปหมกมุ่นไม่ต้องไปหมกมุ่น
โอเคต่อไปเป็นแบบนี้
เพราะว่า ให้รู้ว่าโทษของการติดในรสอาหารนะก็คือ ถ้าก่อนตายไปคิดถึงรสอาหารเหล่านั้น
ไม่ค่ะ
เราจะได้ไปเป็นสัตว์ที่ได้กินทั้งวันทั้งคืนเลย ได้กินทั้งวันทั้งคืนเลยโยมสัตว์อะไรรู้เปล่า ไม่ใช่วัวควายอย่างเดียวนะ
หนอน
หนอนกินทั้งวันทั้งคืนเลยนะเพราะว่ามีคนมาหยอดให้มันกินทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะตอนนี้มันจะได้กินทั้งวันทั้งคืนแล้วก็วัวควายนี่นะมันก็จะรีบกินกินตอนคืนมันก็ไปเคี้ยวอีก เห็นไหมเพราะมันติดที่รสอาหาร เพราะฉะนั้นอาหารกินเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้เพื่อจะได้เอาไว้ใช้ทำความดีมาเรียนธรรมะอย่างเงี้ย นะต้องใช้อาหารเยอะนะโดยเฉพาะสมอง ถ้าใช้สมองเยอะจะหิวเร็วหิวบ่อยใช่ป่ะ นั้นต้องมีความคิดที่แยบคายเราอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้นเองอ่ะอีกไม่กี่ปีเราก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วนะ เราควรจะต้องสนใจคำสอนพระเจ้าเนี่ยสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวเรา เราควรจะต้องเข้าใจให้ได้ ส่วนไอ้สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งประกอบอ่ะจะเป็นเสื้อผ้าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัยอ่ะใช้มันเพียงเพื่อให้ร่างกายนี้อยู่ได้เพราะมันไม่ใช่ของเรานะโยม ถ้ามันเป็นของเราจริงเราก็ไม่ต้องแต่งมันทุกวันหรอก ไม่ต้องอาบน้ำทุกวันหรอกใช่ป่ะเราต้องให้มันสวยอยู่ทุกวันให้มันสดอยู่ทุกวันให้มันหอมอยู่ทุกวันดิ แต่ทำไมมันมีแต่สิ่งปฏิกูลทั้งร่างกายมีตรงไหนหอมจริงๆมาโยม
ไม่มี
ไม่มีเลยนะเหม็นตลอดไอ้ที่มันหอมๆนี่มันแป้งทั้งนั้นนะ
ทำไมชี้มาที่หนูล่ะคะ
ทั้งนั้นเลย ไม่ได้กวาด ไม่โยมคนเดียว เป็นเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกับร่างกายนี้นะ ให้รู้ว่า
ตามดู
การที่เราไปติดในร่างกายนี้โอกาสไปอบายภูมิสูงมากแต่เราต้องเปลี่ยนความจำใหม่ว่านี้เป็นของขอยืม ร่างกายนี้เป็นของขอยืมแม้กระทั่งจิตใจก็เป็นของขอยืมแต่มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับเราต้องเลือกให้กุศลจิตเกิดบ่อยๆส่วนอกุศลจิตเราต้องละมันไม่ให้เกิดแล้วก็ใช้ร่างกายนี้ให้คุ้มค่าอย่าไปมัวเมาประมาทไปตบไปแต่งไปดูแลมันก่อนตายเอาเล่าให้ท่านให้ฟังแล้วกัน นะมีเจ้าหญิงคนหนึ่งสวยกว่าโยมเยอะเลย เจ้าหญิงอ่ะวันๆหนึ่งก็ไม่ทำอะไรเขาแต่งแต่ตัวนะเป็นเมียพระราชา พระราชาก็ชวนไปทำบุญพระราชานี่ก็ต้องมีทานมีการให้ทานใช่แบบบริจาคทานในสี่มุมเมืองนะแต่ว่าพอชวนมเหสีไปเอาไปเดี๋ยวเราไปให้ทานกันนะพี่ไปให้ก็เหมือนกับฉันให้อ่ะไปเถอะฉันจะแต่งตัว นะไม่ยอมทำบุญนะตกลงแล้วโดนอุปเฉทกกรรมตัดรอน ตาย พอตายแล้วก็พระราชาก็รักมากมเหสียังสาวอยู่เลยนะเอาไปดองเลยโยมเอาไปใส่รางเหล็กรางทองคำแล้วก็น้ำผึ้งหล่อไว้ไม่ให้เน่า แล้วก็เศร้าโศกเสียใจไม่ว่าราชการเลย พวกเสนาบดีพวกอำมาตย์ก็โอ้ชวนพยายามจะปลอบใจยังไงก็ไม่เอา พระโพธิสัตว์พุทธเจ้าของเรานะเป็นฤาษี ก็เหาะมาจากป่าหิมพานต์มาลงที่อุทยาน เสนาบดีก็ไปเดินเล่นไปเดินเที่ยวก็ไปเจอฤาษีโอ้ท่าทางมีตบะสูงช่วยพระราชาเราหน่อยเถอะพระราชาเราเนี่ย ไม่ออกว่าราชการเลยอ้าวพระราชาท่านเป็นอะไรนะบอกมเหสีสิ้นพระชนก็เลยไม่เป็นอันว่าราชการ พระโพธิสัตว์บอกว่าถ้าเกิดท่านพาพระราชาท่านมาเราก็อาจจะช่วยได้นะ ก็เลยเสนาบดีก็เลยพาพระราชาทูลพระราชา มีฤาษีมีตบะกล้าองค์นึงมาไปสนทนากับท่านเถอะ ก็เลยไปถึง ก็ทักทายกันเสร็จเรียบร้อย พระโพธิสัตว์ก็ถามว่าพระองค์เศร้าหมองนะจิตเศร้าหมองโศกเศร้าเรื่องอะไร บอกก็มเหสีของกระผมเนี่ยนะสิ้นพระชนไปแล้วคิดถึงวางใจไม่ได้เลยคิดถึงทุกวันเลย พระโพธิสัตว์ก็บอกว่ามเหสีของท่านท่านมีอภิญญาท่านก็ระลึกพิจารณาแล้วก็เห็น นางนี้ตายไปเกิดในอบายภูมิแล้ว ก็บอกว่ามเหสีของท่านเนี่ยไม่ทำบุญเลยตายแล้วก็ไปเกิดเป็นนางหนอนแล้วสิตอนเนี้ย พระราชาไม่เชื่อ นะพระโพธิสัตว์บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะให้ มเหสีมาปรากฏตัวก็แล้วกันนะ พระราชาบอกอ้าวถ้าเกิดท่านทำได้ก็ทำเลย ก็เลยเนรมิต ขี้โคขึ้นมากองใหญ่เลย แล้วก็มีหนอนผุดออกมาสองตัวเดินตามกันนะ พระโพธิสัตว์ก็บอกพระราชา นางหนอนตัวหลังนั่นแหละคือมเหสีของท่านเพราะไม่ทำบุญงัวเอาแต่งแต่ตัวก็เลยไปเกิดเป็นนางหนอนพระราชาบอกไม่เชื่อหรอกคนจะไปเกิดเป็นหนอนได้ยังไง พระโพธิสัตว์บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะให้นางพูด นะพระราชาบอกเอ้าถ้าเกิดทำได้ลองทำสิ ก็เลยถาม นางอุปรีก็ชื่ออุปรีนะ นางอุปรีนางอุปรีไอ้หนอนตัวหลังมันก็พระโพธิสัตว์นี่ใช้อภิญญานะก็คือเหมือนกับเอาไมโครโฟนไปจิ้มให้นะ <laughs> แล้วก็มี translator แปลงเสียงหนอนเป็นเสียงคน นะบอกนางอุปรีไอ้นางหนอนมันก็พูดขึ้นมาบอกทำไมเจ้าคะ พูดเพราะด้วยนะ <laughs> ภาษาบาลีคืออามะพันเตนั่นนะ บอกทำไมเจ้าคะ บอกว่าเมื่อก่อนนี่เจ้าเกิดเป็นอะไร นะบอกว่าเมื่อก่อนชาติก่อนเนี่ยดิฉันเป็นพระเหสีของพระราชาในเมืองนี้แหละ ก็เลยถามว่าเจ้ายังรักพระราชานั้นอยู่ไหม นางอุปรีนางหนอนก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไปเที่ยวกับพระราชาในสวนพระราชอุทยานต่างๆเรามีความรักชื่นชมแต่ว่าตอนนี้เรามาเกิดเป็นหนอนแล้ว เรารักผัวของเรามากกว่า ไอ้ผัวหนอนอยู่เดินอยู่ข้างหน้านะ บอกว่าถ้าเป็นไปได้ดีนะเราจะเอามีดมาเฉือนคอพระราชาแล้วก็เอาเลือดอะมาบูชาเท้านะของสามีของเราหนอนมีต้องมีลูกกี่เท้านะ แล้วเสียงมันเป็นเสียงของนางอุปรีอะพระราชาพอได้ยินเท่านั้นเลย มันจะมาเชือดคอเราเอาเลือดไปบูชานะผัวมันนะก็เลยเข้าใจแล้วกราบพระโพธิสัตว์กลับไปบอกอมาตย์เอาศพนางนี่ไปทิ้ง แล้วก็แต่งตั้งมเหสีองค์ใหม่ขึ้นมา เห็นไหมว่าชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยเราผูกพันกับใครพอพ้นชาตินั้นแล้วนะไม่มีการผูกพันกันอีกเลยโยม เพราะฉะนั้นอย่ามัวไปแต่งตัวนะเดี๋ยวจะกลายเป็นนางอุปรีนะโยม นะต้องมีสติสัมปชัญญะนะจะแต่งทำไมเนี่ยต้องมีสติสัมปชัญญะ ตกลง ถ้าเป็นอกุศลกรรมในอกุศลจิต12ดวงต้องเข้าใจเรื่องอกุศลกรรมบท10กายทวารวจีทวารมโนทวารกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสัมพันธ์กันนะ ถ้าเป็นกายกรรมฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นกายกรรมอย่างเดียวกายกรรม3นะแต่สามารถออกได้2ทวารฆ่าสัตว์ทางกายก็ได้ฆ่าเองฆ่าทางวาจาก็ได้ใช้คนอื่นไปฆ่าเหมือนกันเลยนะโยม ใช้คนอื่นไปฆ่าก็บาปเหมือนกันอาจจะบาปแรงกว่าด้วยถ้ากิเลสมากกว่านะ ลักทรัพย์ ลักเองก็เป็นกายกรรมกายทวารใช้คนอื่นไปลักเป็นกายกรรมวจีทวาร นะหรือว่าเขียนจดหมาย ให้เขาไปลักก็เป็นกายกรรมกายทวารนะเขียนจดหมายเป็นกายทวาร ถ้าประพฤติผิดในกามไปผิดลูกผิดเมียเขาเป็นกายกรรมกายทวารเท่านั้น สั่งคนอื่นให้ไป ประพฤติผิดอันนั้นไม่ได้ตัวเองไม่ได้ผิดกาเมนะโยม ถ้าไปสั่งคนอื่นให้ไปข่มขืนนี่สิ ตัวเองนี่เป็นพยาบาท ไม่ได้เป็นกาเมสุมิจฉาจารแล้วนะ อันเนี้ยมันกายกรรม3นะเกิดได้2ทวารกายทวารวจีทวารส่วนวจีกรรม4พูดปด พูดส่อเสียดนินทาว่าร้ายคนอื่น นะพูดคำหยาบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อ อันนี้เกิดได้2ทวาร เป็นวจีกรรมนะวจีกรรมก็คือเจตนาในการพูดปดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อถ้าพูดเองก็เป็นวจีทวาร ถ้าเขียนหนังสือหรือใช้ภาษาใบ้ นะ ว่าไงเนี่ย นี่ด่าพ่อนะโยมนี่ด่าพ่อ นี่ด่าแม่
จริงเหรอคะ
จริงถ้าโยมไปพูดกับถ้าไปทำกับคนใบ้นะ
แล้วต้องเป่าด้วยเหรอคะ
ใช่
นานหรือยังคะเนี่ยแบบเนี้ย
นานแล้วนานแล้วตั้งสมัยมาเด็กๆแล้ว นะ
ภาษาใบ้
มีคนใบ้
ของคนไทยเนี่ยเหรอคะ
เป็นเพื่อน ใช่มีคนใบ้เป็นเพื่อน ใช่คนนี้ถ้าไปทำอย่างเงี้ยโอ้โหมันโกรธมากเลย นะด่าพ่อด่าแม่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นวจีกรรมแต่กายทวาร วจีกรรมนะพูดปดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อเป็นวจีกรรม นะเราจะพูดเองก็เป็นวจีกรรมเป็นวจีทวารแต่ถ้าใช้ท่าทางเขียนไปด่าเขา อันเนี้ยเป็นวจีกรรมแต่เป็นกายทวารถ้ามีการเคลื่อนไหวทางกายก็เป็นกายทวารนะ แต่ว่าพูดปดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อต้องเป็นวจีกรรม เป็นวจีกรรมนะ เห็นไหมว่ารายละเอียดเยอะนะ ใช่ไหมจำได้หมดยังเนี่ย จำไม่ได้หมด
แล้ว
จำได้
หลวงพ่อแล้ว
แต่ก็พอรู้ว่าอย่างค่ะ
มีวิธียังไงที่จะไม่ให้เราแบบ มันไม่ให้ไปพูดไม่ให้ไปคิดไม่ให้ไปเนี่ยคือป้องกัน
มีสติสัมปชัญญะ ก็คือว่าไอ้ที่เราไปทำกรรมอย่างนั้นเนื่องจากว่าเรามีสัญญาวิปลาสความจำของเราเนี่ยมันเป็นการจำในกาม เป็นการจำในสิ่งที่ไม่ดีเราต้องเปลี่ยนความจำเหล่านั้นโดยมาจำธรรมะ จำธรรมะมาจำโดยความเมตตามีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายนะอย่าไปคิดเบียดเบียนใครเลยนะถ้าเราไปพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยนะเราจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานนะเราไปอยู่ในอบายภูมินะเกิดมาเราก็อาจจะพิการบ้าใบบอดหนวก มันต้องมีเรื่องธรรมะเหล่านี้อยู่ในใจพอเราคิดจะทำบาปมันก็จะมีสติมายับยั้ง
ถึงสิ่งที่เราพูดนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องจริงก็ตามนะคะ
ใช่ถ้าเราพูดด้วยอกุศลจิตมันก็มีโทษนะอยู่ดีบอกว่านี่เธอหน้าทางเธอเนี่ยมันเหมือนยักษ์จริงๆเลยนะเนี่ยเธอเนี่ยไปทำชั่วอะไรมาเนี่ย มันควรจะพูดไหมโยม อะมันพูดเนี่ยแล้วมันแล้วจิตเป็นกุศลหรือเปล่าโยม
เขาเองก็คนฟังก็ใจไม่ดี
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นพูดอย่างเนี้ยพูดด้วยโทสะนะมันเป็นคำหยาบ นะเพราะฉะนั้นแม้เป็นเรื่องจริงแต่ว่าไม่มีประโยชน์อะไรก็ไม่ต้องพูดโดยเฉพาะพูดด้วยอกุศลจิตนะมีโทษเลยนะ มันก็ต้องรู้ต้องฉลาดต้องมีกาละในการที่จะพูด แล้วก็ความเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นไปเห็นของสวยๆเนี่ยทำยังไงนะเราถึงจะเอามาได้เนี่ย นะแค่วางแผนเท่านั้นเนี่ยตายตอนนั้นเกิดในนรกเลยนะโยม เดี๋ยวเราจะต้องเอาของมันมาให้ได้ นะที่วัดนี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะเผลอเมื่อไหร่นี่จะเอาเลย นี่แค่วางแผนอย่างเงี้ยนะเป็นมโนกรรมนะแล้วก็เป็นมโนทวารสำเร็จแล้วโยม สำเร็จแล้วนะคิดจะรักของคนอื่นเขาเนี่ยนะวางแผนนะ ต่างจากอทินนาทานถ้าอทินนาทานเนี่ยเห็นแล้วอยากได้เห็นแล้วอยากได้รักเลย อันนี้เป็นอทินนาทานนะแต่ถ้าเกิดเห็นแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยนะจะต้องหาวิธีการเอามาให้ได้ อันนี้เป็น อภิชาเป็นความเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นเป็นมโนกรรม ถ้าคิดเฉยๆเป็นมโนทวารแต่สำเร็จแล้วนะให้เกิดในอบายภูมิได้แล้วง่ายมากเลย แต่ถ้าเกิดพอคิดแล้วก็ใช้คนอื่นไปลัก อันนั้นก็เป็นอภิชาวจีทวาร แต่ถ้าเกิดว่าคิดวางแผนเรียบร้อยแล้วก็ไปลักเอง ก็เป็นอภิชาแต่เป็นกายทวาร เพราะฉะนั้นอภิชาหมายถึงว่ามีโลภะที่มีกำลังมาก เจตนาคล้อยตาม แต่ถ้าอทินนาทานเจตนามีกำลังมากแต่โลภะคล้อยตาม ต่างกันตรงนี้นะ อภิชากับ อทินนาทาน เพราะฉะนั้นอภิชานี่เกิดได้ทั้งกายทวารวจีทวารและมโนทวารแต่เขาเป็นมโนกรรม พยาบาทก็เหมือนกันนะ พยาบาทเนี่ยหมายถึงว่าคิดปองร้ายคนอื่นขอให้มันชิบหายขอให้มันตายโหงมีโอกาสเมื่อไหร่ต้องฆ่ามันให้ได้ อันนี้เป็นพยาบาท แต่ว่าถ้าเกิดไอ้คนนี้ไม่ชอบหน้ามันด่าเราเหรอชกกันฆ่ามันเลย อันนี้เป็นอทินนะเป็นปาณาติบาต <coughs> เป็นปาณาติบาตนะ ปาณาติบาตได้สองทวารแต่ถ้าเป็นพยาบาทวางแผนฆ่า นะเครียดแค้นโกรธ อันนี้เป็นมโนกรรม เกิดได้สามทวารเลย นั้นพยาบาทมีโทษมากกว่าปาณาติบาต ความเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมีโทษมากกว่าอทินนาทานนะ แค่คิดก็ผิดแล้ว นะ ใครอ่ะพระโสระยะใช่ไหม ไปคิดบอกว่าแหมพระเถระองค์นี้น่าจะเป็นเมียเรานะเนี่ย คิดในใจนะโยม ตัวเองอ่ะกลับกลายเป็นผู้หญิงเลย เพราะว่าดันไปคิดกับพระอรหันต์ พระมหากัจจายนะนี่ผิวท่านเหมือนทองไง ผิวท่านเหมือนทองมันพระโสระยะตอนนั้นยังเป็นคฤหัสถ์อยู่เป็นคฤหัสถ์เป็นลูกเศรษฐีนะพอเห็นพระเถระผิวเนียนผิวทองแหมพระเถระองค์นี้น่าจะเป็นเมียเรานะเนี่ย ตัวเองเลยเพศกลับเลยอะ ตอนหลังก็เลยหนีไปอยู่เมืองอื่น เป็นผู้หญิงไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเป็นผู้หญิงสวยก็เลยได้ไปเป็นเมียของเศรษฐีเมืองอื่นตอนหลังก็เจอเพื่อน แกก็มาทักเพื่อนนะเอ้ยจำเราได้ไหมจำได้ที่ไหนเราไม่เคยรู้จักเธอเลยเธอเป็นผู้หญิงอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้าเรานี่ไงเป็นเพื่อนแกเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเพื่อนเราเป็นผู้ชาย เธอเป็นผู้หญิงนี่จะเป็นเพื่อนเราได้ยังไง บอกว่า วันนั้นเราไปเที่ยวกันจำได้หรือเปล่าเจอพระมหาเถระองค์หนึ่งอ่ะพระกัจจายนะเนี่ยจำได้นั่นแหละเพื่อนเราหายไปตั้งวันนั้นแหละ นั่นแหละเราเนี่ยไปคิดกับพระมหากัจจายนะว่าแหมพระเถระองค์นี้น่าจะเป็นเมียเราเราก็เลยกลายเป็นผู้หญิงเลยเราก็เลยอายเราหนีมาอยู่เมืองนี้นะ
มีลูกแล้วด้วยนะ
มีลูกสองคนไอ้อยู่เมืองเก่าอ่ะเป็นผัวนะเป็นพ่อมีลูกสองคนมาอยู่เมืองนี้ไปเป็นเมียเขามีลูกอีกสองคน นะเพื่อนก็บอกเอ้าเหรอเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยก็เลยบอกเลยว่าพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรเชื่อเลย
เดียวเลย เป็นสองเพศ
ก็เลยเพื่อนก็แนะนำบอกว่าถ้างั้นเนี่ยต้องไปขอขมาพระเถระนะ ถ้าไม่ขอขมาเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดไปอ่ะตกลงก็เลยไปขอขมาพระเถระบอกขอขมาเสร็จก็กลับเป็นผู้ชายขึ้นมานะไอ้ผัวก็เลยตามมาสิบอกว่าเธอถึงแม้เธอจะเป็นผู้ชายแล้วกลับไปอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะ จะอยู่ไหมโยม ไม่อยู่แล้วตกลงไม่เอาแล้วบวชดีกว่าแล้วหลังก็เลยไปบวชไง ไปบวชก็พระก็คอยมาถามที่อยากรู้อยากเห็นใช่ไหมไม่ใช่ไทยมุงนะแขกมุงอ่ะ พระก็มาคอยถามนี่ท่านอยู่เมืองนี้นี่เป็นพ่อเขามีลูกสองคนไปอยู่เมืองนั้นน่ะมีเป็นแม่มีลูกสองคนรักลูกฝ่ายไหนมากกว่ากัน <laughs> คอยมาถามนะ ก็คอยตอบอยู่นั่นนะจนทั้งเบื่อเบื่อก็เลยไปหลีกไปปฏิบัติธรรมะตอนหลังก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะพระโสริยะนะ อันนี้แค่มโนกรรมนะโยมเป็นอภิชา นะอยากจะได้พระเถระมาเป็นเมียเนี่ยเลยเพศกลับเลยอะนะวิจิตรไหม ปัจจุบันนี้แปลงเพศเลยอยากเป็นเพศอะไรก็แปลงได้หมดเลย
สาเหตุเกิดจากตรงนี้
ตกลงนะอกุศลกรรม อกุศลกรรมนี้จะเป็นไปในอกุศลกรรมบท10แล้วก็ล่วงศีลล่วงศีลก็ต้องเอากรรมบทมาเทียบเคียงนะเพราะถ้าล่วงกรรมบทแล้วมันถึงจะทำให้เกิดในอบายภูมิ4ถ้าไม่ล่วงกรรมบทก็ให้ผลในประวัติการคือเรามาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาอกุศลกรรมนั้นๆน่ะมันก็ยังสามารถมาให้ผลได้นะทำให้โดนด่าโดนว่าโดนตีเสียทรัพย์สินสมบัติได้รับอุบัติเหตุป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้ก็ผลจากอกุศลกรรมหมดเลยใครจะมาด่าเรามาตีเราจะโดน โกงโดนอะไรก็เป็นผลอกุศลกรรมหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าบุคคลนั้นๆเป็นปัจจัยทำให้อกุศลกรรมของเราได้ให้ผลเท่านั้นเองนั้นเราก็ไม่ต้องไปโทษบุคคลนั้นหรอก
แม้ไม่นำเกิดแต่ก็มาให้ผลในตอนเกิดแล้ว
ประวัติการได้ครับ
ประวัติการ
เราก็ควรจะต้องกลัว อกุศลกรรมกลัวด้วยปัญญานะก็คือเห็นโทษอกุศลกรรมแล้วก็ไม่ทำอกุศลกรรมทำกุศลกรรมอยู่เนืองๆเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้มากในการทำกุศลกรรมเราก็ทำได้บ่อย แต่ถ้าเรามีความรู้น้อยเราก็ทำไม่ได้น้อยทำได้น้อยสิแล้วจะแต่งตัวก็มีแต่โลภะนั้นเลยแต่ถ้าเกิดเข้าใจธรรมะแต่งตัวก็แต่งด้วยกุศล ได้นะโยม นะต้องเรียนธรรมะบ่อยๆเยอะๆก็จะทำให้มีสติสัมปชัญญะ ถ้าเป็นกามาวจรกุศลกรรมต้องเป็นไปในบุญกิริยาวัตถุ10นะหรือว่ากุศลกรรมบท10ถ้าบุญกิริยาวัตถุ10ก็ให้ทานเจตนาในการให้ทานเป็นกุศลกรรมเป็นมหากุศลนะ มหากุศล8ดวงเนี้ยมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาเป็นโสมนัสหรือว่าเป็นอุเบกขาก็ได้ นะให้ทานรักษาศีลควรสมาทานศีลทุกวันเลย แล้วก็เจริญภาวนาทำสมาธิเจริญวิปัสสนาเอา 11 โมงแล้ว เนอะจะพักก่อนป่ะ
ก็ พักก็บ่ายโมงบ่ายเที่ยงครึ่งครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาเนี้ยจบก่อน
เอานี้จบนะ
นะครับ
เดี๋ยวโยมต้องทานข้าวกันใช่ป่ะ โยมทานข้าวเยอะๆเพราะต้องใช้สมองเยอะ
ศีลแปดมี
อาจารย์ท่านบอกว่าอาตมาเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงพอๆกับท่านแต่ว่าถ้าเกิดคุยธรรมะนะอันมาโต้รุ่งได้นะโยมถ้าอยู่โต้รุ่งน่ะอยู่ได้ <laughs> ถ้าเกิดธรรมะเนี่ยไม่ถอยหรอก <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยมาต่อกันแล้วกันโยมไปทานข้าวแล้วก็เริ่มเที่ยงครึ่งใช่ไหมเริ่มเที่ยงครึ่ง โยมก็จะได้ไปพักผ่อนให้มันคลายเครียดระบายบ้างโยมเพราะอัดก็ไปเยอะ
สนุกค่ะพระอาจาร
ก็อนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์ที่มีเมตตาเนาะพวกเราก็ ตั้งใจฟังกันด้วยความเคารพ เห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นภาพที่เราทุกคนกระหายบุญกุศลอยาก ได้บำเพ็ญ ปัญญินทรีย์กันนะเพราะงั้นเรามีเวลาจำกัดก็พยายามถนอม สุขภาพเพราะมันเตรียมติดต่อกันหลายวันเมื่อคืนนี้เห็นอาจารย์ประโมทว่า มาพาสวดมนต์ทำวัดหน่อยเพื่อจะให้กุศลเจริญ ก็มาบ้าง สำหรับคนที่แข็งแรงบางคนก็มาก็ วันนี้คุยกับอาจารย์มาสุภาพว่าหลังทำมันปวดวันนี้จะหาวางแผนสองแล้วอะไรมันหนุนหน่อยปกติหลังไม่ดีอยู่แล้วนะเพราะงั้นต้องเอาเท่าที่ได้ เพราะเมื่อวานก็รวดเดียวอาตมาก็ถือว่าเก่งกันนะ แต่เมื่อวานถือว่ารวดเลยปกตินั่งนานอย่างนี้ไม่ได้หรอก ท่านก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์อาจารย์มีรอบบ่าย เป็นพระหนึ่งท่านมีเวลาจำกัดก็ใช้เต็มที่ใช้คุ้มเพราะนานๆมาก็ขอบุญกุศลที่ท่านมาด้วยได้ร่วมกันบำเพ็ญนี้ให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวไหว้พระกันเนาะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
พุทธัง อภิวาเทมิ
มิ
สวาคา
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา
สุปฏิ สังฆังนะมา มิ
มิ อ่ะหมดนาด้วยครับ
กราบขอบคุณพระอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งนะ2 ชั่วโมงเบรกครึ่งชั่วโมง แล้วก็3 โมงถึง5 โมง2 ชั่วโมง
เอาห้าถูกไหม
เอาถึง5เลย พอจะกลับแล้วไง
อ๋อ จะเอาที่ไหวนะครับ
ไหวผมเที่ยงคืนก็ไหวอาจารย์
ถ้าอาจารย์ไหว เดี๋ยวเอามาเอา
ไหวค่ะไหวค่ะหนูยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
เที่ยงคืน
เอาเลยเดี๋ยวมาถาม
เดี๋ยวขอปัญญาจากพระอาจารย์
มาสนทนา เชิญพร
ฟังแล้วชื่นใจ
ไป